สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การเรียนรู้ออนไลน์แบบเปิดไทยมุก รายวิชาเทคนิคการออกแบบและตกแต่งบ้านประหยัดพลังงาน โดยมีผมอาจารย์ชวานพันดวงเนตร อาจารย์ประจำคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี เป็นวิทยากรครับ ในรายวิชานี้นะครับ ท่านจะได้ศึกษาเกี่ยวกับสภาวะน่าสบาย ว่ามนุษย์ควรมีสภาพแวดล้อมอย่างไรในการอยู่อาศัยนะครับ เพื่อนำไปใช้ในการออกแบบบ้าน รวมไปถึงการใช้เครื่องปรับอากาศว่าจะทำอย่างไรให้เครื่องปรับอากาศใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพและประหยัด รวมไปถึงศึกษาอิทธิพลของดวงอาทิตย์ สภาพภูมิอากาศ พลังงานความร้อน การใช้แสงธรรมชาติ การใช้ลมธรรมชาติในการระบายอากาศ เพื่อให้ท่านได้ทราบองค์ประกอบต่างๆ ของภาวะน่าสบาย รวมถึงหลักการใช้ภูมิทัศน์ในการสร้างสภาวะน่าสบาย และสามารถนำแสงธรรมชาติและลมมาใช้ในการสร้างสภาวะน่าสบายได้อย่างเหมาะสมครับ การเรียนรู้ออนไลน์แบบเปิดนี้ ท่านสามารถเลือกเรียนรู้เนื้อหาทั้ง 5 บท ได้อย่างอิสระไม่จำกัดเวลาตามความสนใจของท่าน โดยทำกิจกรรมการเรียนรู้ที่กำหนดในแต่ละสัปดาห์ให้ครบถ้วน ซึ่งท่านสามารถกลับมาทบทวนเนื้อหาได้อย่างไม่จำกัดครับ ผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่ารายวิชาเทคนิคการออกแบบและตกแต่งบ้านประหยัดพลังงาน จะเป็นประโยชน์ต่อท่านในการใช้ชีวิตประจำวันไม่มากก็น้อย สวัสดีครับ